วันนี้ก็ ช่วยกัน ทำความสะอาด ตัดหญ้า ล้างศาลานะ เห็นว่าพรุ่งนี้ บ่ายๆ พระพุทธรูป ที่หล่อไป ปิดทองอะไรเรียบร้อยแล้วจะมาถึงนะ พระพุทธเจ้าองค์ประถม ปิดทองเรียบร้อยนะ พวกนี้ก็คงจะได้เห็นองค์จริง ปัญหาตอนนี้ก็คือนกพิราบไปอยู่ ทำแต่โครงฝ้าไว้ไม่ได้ติดนะ มันก็ไปชะงอยนอนเป็นบ้านมันพอดี ก็ไปดูตอนเช้าสัก 200-300 ตัวได้มั้ง บินแตกกระพือออก อันนี้คือปัญหาที่ต้อง ดูแล ทิ้งไว้แป๊บเดียวก็มาขี้ใส่เต็มนะ ซึ่งก็เป็นปัญหาทุกๆวัดนะ ไม่ใช่แค่ที่นี่หรอก บางทีสร้างโบสถ์ไว้หลังละหลายล้าน สิบสิบล้านอย่างเงี้ย บางทีก็เอาแหมาคุมเอาไว้ เหมือนกับ ตะข่ายดัก ปลานะ มาคุมโบสถ์เอาไว้นะ ดูแล้วก็ตลกดีเหมือนกันนะ อันนี้ปัญหาโลกแตกนะ ปัญหาที่แก้ไม่จบ อะไรที่แก้ได้ก็แก้กันไปเนาะ ทำได้ก็ทำไปนะ แล้วก็คิดหาวิธีการอีกทีหนึ่ง ว่าจะป้องกันด้วยวิธีการไหนนะ เพราะว่าครั้นจะติดฝ้าก็ยัง ติดไม่ได้นะ นั้นเข้าสู่หน้าฝนอย่างเต็มตัวนะ ก็จะครึ้มทั้งวันวันนี้ก็ครึ้มทั้งวัน ช่วง26 27 28เนาะมีคอร์สวัดใจ อันนั้น ที่วัดก็มีคอร์สปลุกพระเหมือนในใจเหมือนกัน เสกให้ถึงธรรม ดังนั้นถ้าสนใจ ยังไงที่ไหนอย่างนี้ก็ ติดตามนะ ไปอยู่ประพฤติปฏิบัติเอา ฝึกฝนขัดเกลาตัวเองเอา ชีวิตของคนเรานี่ มันอยู่ที่การฝึกฝนนี่แหละ ถ้าเราไม่ฝึกฝนเนี่ยก็ไม่เกิดความชำนิชำนาญขึ้นมา อย่างเราจะเรียนหนังสือจะอ่านหนังสือออกเนี่ยมันก็ต้องฝึกฝน ดู ตื่นมาเกิดมาใหม่ๆแล้วก็ยังไม่รู้นะกอไก่ กอไก่เป็นยังไงขอไข่เป็นยังไงเนี่ย สระอาเป็นยังไงสระอีเป็นยังไงนะ พอมารวมกันผสมกันเข้า มันก็เกิดกลายเป็นความชำนิชำนาญขึ้นมา เราสามารถได้อ่านออกคล่องเขียนได้ ตอนนี้สมมติว่าให้พวกเราไปเรียนภาษา นะฮินดีนะเราก็จะงงนะ ตัวฮินดีตัวยึกยึกยือของเขา แล้วก็ต้องไปฝึกเรียนใหม่ฝึกจดฝึกจำใหม่ ภาษาขอมอะไรก็ตามทุกอย่างนั้นมี ลักษณะ เฉพาะของมัน อันนี้คือการเรียน แต่เรียนไปปุ๊บมันก็จำได้ จำได้ก็มาประกอบกันเข้าก็กลายเป็นความชำนิชำนาญขึ้นมา สามารถที่จะอ่านออกเขียนได้เหมือนกัน อันนั้นเรียนวิชาชีวิตนี่ก็เหมือนกัน นะเกิดความชำนิชำนาญขึ้นมา เขาเรียกว่าการเรียนรู้ทุกข์นะ คือเรียนการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลง เรียนรู้ร่างกายจิตใจเรานี่แหละนะ ในร่างกายกว้างศอกยาววานาคืบเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาเรียนรู้มัน อันนั้นถ้าเรามีความทุกข์เกิดขึ้นมาในใจเราปรากฏขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้อง ศึกษามันละ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้มันก็กัดกินใจเรานะ อย่างความอยากอย่างเช่นความอยากที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ ความอยากเป็นตัวตัณหาใช่ไหม เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์นะ นั้นถ้าเราไม่รู้จักมันว่ามันคือความอยากนะ มันก็ ก่อทุกข์ให้เรา เพราะว่ามันเป็นสาเหตุ มันมีเหตุขึ้นมามันก็เลยก่อทุกข์ขึ้นมานะ ดังนั้นนี่ความทุกข์ก็ดี เหตุให้เกิดทุกข์ก็ดีอันนี้เขา ก็ทำหน้าที่ของเขา แล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรา คือการเข้าไปศึกษาเรียนรู้ทุกข์ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้เหตุให้เกิดทุกข์ด้วยเช่นกัน พอมีทุกข์เกิดขึ้น เหตุให้เกิดทุกข์ เกิดขึ้นอย่างนี้นะ อันนั้นมันเป็นเหตุแล้วก็มีผลของมัน นะแล้วมันก็ยังมีอีกคู่หนึ่งที่มันมีอยู่ ก็คือถ้าเราเข้าไปลงมือศึกษา มันก็เกิดความ ได้ แจ้งขึ้นมาแจ้งจากความทุกข์เหล่านั้นขึ้นมา แล้วก็มีทางที่จะเราให้เรานั้นแจ้ง จากความทุกข์เหล่านี้ขึ้นมาด้วย ฉะนั้นทุกข์ทั้งมวลเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวพวกเรานะ เพราะเราทุกคนนั้นแล้วจะมีความทุกข์เป็นของตัวเอง แต่ว่าจะทุกข์กันคนละลักษณะเฉยๆ ถ้าเราแบกมากเราก็ทุกข์มากถ้าเราแบกน้อยเราก็ทุกข์น้อย ถ้าเราไม่แบกไม่หามมันก็ไม่หนักมันก็ไม่ทุกข์ อยู่ที่ว่าเราจะสลัด กองทุกข์นี้ออกจากใจเราได้ยังไง แล้วก็เรียนรู้นี่แหละเรียนรู้ให้มันเกิดทักษะขึ้นมา ยิ่งเราทุกข์บ่อยก็ยิ่งดี เพราะว่ามันก็ให้เราได้เห็นหน้าตาของความทุกข์ แต่ความทุกข์มันก็ไม่ใช่ของเล่นๆนะมันสามารถที่จะฆ่าคนได้เลยทีเดียว บางที คนที่เบื่อหน่ายคลายเบื่อหน่ายความทุกข์อันนี้ก็ คิดสั้น คิดสั้นบางทีก็กลายเป็นโรคป่วยทางจิตขึ้นมา เป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรค ที่ว่าทำร้ายตัวเองขึ้นมา และสิ่งเหล่านี้แหละเป็นเรื่องที่น่ากลัวทุกวันนี้ แต่วันนี้มันเป็นโรคที่ว่า มันเป็นโรคนามธรรมมากขึ้น นั้นถ้าเราไม่มี ยารักษาโรคเป็นธรรมโอสถ ช่วย รักษาโรคนามธรรมนี่แหละ มันก็จะทำให้เรานั้นทุกข์ได้ง่ายขึ้น เพราะมันมาหลายรูปแบบ ความทุกข์มันมาหลายรูปแบบ แต่ว่าโดยสรุปแล้วก็มีอยู่3อย่างที่แหละที่มันกัดกินใจเรา ก็คือความโลภความโกรธความหลง ที่เขาว่าเป็นอกุศลมูล ก็คือเป็นรากเหง้าของ อกุศล ความบาปประธรรมความไม่ดีทั้งหลาย พอมีบาปประธรรมเกิดขึ้นมีกิเลสเกิดขึ้น ก็เป็นเหตุให้ เกิดกรรม เกิดการกระทำขึ้นมา ความโลภเกิดขึ้นหากเราขาดความยั้งคิดเนี่ยก็ พลอยพาให้เรา คิด โลภนะกระทำโลภ พูดโลภออกมานะคิดโกรธพูดโกรธ กระทำโกรธออกมา คิดหลงพูดหลงกระทำหลงออกมาเขาเรียกว่า กิเลสเป็นเหตุให้เกิดกรรม พอมีกรรมปุ๊บอย่างนี้พอเราสร้างขึ้นมาปั๊บมันก็กลายเป็น ผลก็เรียกว่าวิบาก เป็นวิบากกับผลเป็นวิบากที่มันจะได้รับ พอมีวิบากอย่างนี้ปุ๊บมันก็เป็นอนุสัยนอนเนื่อง เป็นกิเลสที่มันก่อกวน วนขึ้นมาอีก นั้นถ้าเราไม่เอาสิ่งเหล่านี้ออกจากใจเราเนี่ยมันก็จะ ก่อเป็นวัฏฏะวนอย่างนี้แหละ ก่อให้เกิดที่เราเรียกว่าความทุกข์ ฉะนั้นคนที่ ไม่ทุกข์กับคนที่พ้นทุกข์นี่ ก็จะต่างกัน บางคนนี่ไม่ทุกข์นะ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าพ้นจากความทุกข์ คนไม่ทุกข์ก็อาจจะหมายความว่าเขาไม่รู้จักทุกข์ก็ได้ นะมีทุกข์อยู่แต่ว่าไม่รู้จักว่านี่นะมันคือทุกข์นะ ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บความตายความพลัดพรากเป็นทุกข์นะ คือจมเวียนอยู่กับกองทุกข์ เหมือนกับนกไม่เห็นฟ้านะปลาไม่เห็น น้ำไส้เดือนไม่เห็นดิน หนอนมันอยู่ในอาจมอยู่ในส้วมมันก็ไม่เห็นอาจม คนเราอยู่กับทุกข์ก็ไม่เห็นทุกข์เหมือนกัน อันนี้คือคนไม่มีทุกข์ก็ได้ แต่ว่าคนพ้นทุกข์นี่ก็คือคนที่เรียนรู้มัน เรียนรู้สิ่งเหล่านี้แหละแล้วก็กระทำตรงต่อหน้าที่ คืนมันไป ซึ่งถ้าเรา หันหน้าลงมาเรียนดูดีๆแล้วนี่ เราก็จะเห็นว่าโอ้กายใจนี่เนาะ เรียนรู้กายใจเราเรียนรู้ทำไม ก็ต้องเรียนรู้ให้เห็นความจริงไง เพราะอะไรเพราะว่าทุกข์จะเกิดมันก็อาศัยกายใจนี่แหละเกิดอาศัยขันธ์ห้าเกิดนะ สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์จะเกิด มันก็อาศัย ขันธ์ห้านี่แหละเกิด นั้นถ้าเรารู้แจ้งขันธ์ห้า รู้แจ้งอายตนะหกแล้วนี่ รู้แจ้งอริยสัจสี่ มันก็ทำให้เราไม่ไปพัวพัน กับสิ่งเหล่านั้นที่มาพันผูกให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา อย่างเช่นว่าตัณหาจะเกิดนี่แหละ ตัณหานี่มันเป็นเหตุใช่ไหมล่ะ ตัณหามันมีมาก่อนไหม ตัณหาก็ไม่ได้มีมาก่อน มันมีมาก่อนตอนที่ เราหลงไปแบกยึดจับเอามาคลองใจเรา อย่างเราสร้างตัณหาขึ้นมาเนี่ยที่จริงตัว กามวัตถุกับกามกิเลสเนี่ยก็เป็นคนละอย่างกัน นั้นกามวัตถุก็เป็นวัตถุให้เกิดกามอย่างเช่นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่น่าใคร่น่าพอใจนะอันนั้นเป็นกามวัตถุ สิ่งเหล่านั้นก็คงสภาพอยู่อย่างนั้นนะ ทีนี้กามกิเลสนี่แหละมันเป็นเครื่องผูกมัดใจเรา อย่างเช่นเราตั้งอะไรไว้เป็นฐานให้เกิดความทุกข์ล่ะ ถ้าเรามีภรรยาเราก็ตั้งภรรยาไว้ เป็นฐานให้เกิดความทุกข์ถ้าเรามีบุตรหลานมีลูกหลาน เรายึดว่าลูกหลานเป็นของเราเนี่ยเราก็ตั้งลูกหลานนั่นเป็นวัตถุให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา แล้วทำไมเราไม่ทุกข์กับลูกหลานคนอื่น เราไม่ทุกข์กับสามีภรรยาคนอื่นเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งหมายไว้ว่านั่นคือสามีภรรยาเรา ว่านั่นคือลูกหลานเรา เวลาเราเห็นข่าวคนอื่นตายเราก็จะรู้สึกเฉยๆก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวคนแก่คนเจ็บคนตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่พอคนใกล้ตัวเราตายปุ๊บ เราก็รู้สึกว่ามันชักไม่ธรรมดาละ มันเริ่มก่อให้เกิดกระบวนการของความทุกข์เกิดขึ้นมาละ หรือแม้กระทั่งทุกข์ขั้นสุดก็คือดูตัวเองตายนี่แหละ อันนี้ทุกข์สุดๆ เพราะว่า เราเนี่ยเป็นที่รักของเราอย่างยิ่งนะ เราบอกว่าเรารักคนอื่นอย่างเนี้ย ที่จริงแล้วเรารักตัวเองที่สุดนะ ไม่มีใครรัก ตัวเองมากกว่าตัวเองอีกแล้ว ก็ด้วยความรักอย่างนี้แหละคือความพันผูก ที่มันดึงรัดมา ให้เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมา ก็เรียกว่าเป็นกามกิเลส เป็นสภาพที่จิตมันเข้าไปยึดครองสิ่งเหล่านั้น ยึดครองกายใจของเรา ดังนั้นนี่การที่เราเรียนรู้ทุกข์นี่ก็คือการที่เราได้เรียนรู้ความจริงของมัน ไอ้ความทุกข์ที่ขันธ์ห้านะก็คือกายกับใจ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ ดังนั้นนี่ถ้าเราดูขันธ์ห้าเนี่ย เราก็จะได้เรียนรู้ธรรมะหลายอย่าง ก็คือเห็นความที่ว่า มันเป็นของมันเช่นนั้นเอง ความทุกข์เกิดความทุกข์ก็ดับไป อย่างรูปมันก็เกิดขึ้นมา รูปร่างกายมันก็ไม่ใช่ของเรา คำว่าไม่ใช่ของเราเราก็ต้องเห็นด้วยปัญญาของเรานะ ไม่ใช่ว่าคิดเอา หรือว่าอนุมานเอาว่ามันไม่ใช่ของเรา เขาไปเรียนรู้ว่ามันไม่ใช่ของเรายังไงมันบังคับบัญชาไม่ได้อย่างเงี้ย จะบอกให้มัน คงทนหนุ่มเอาไว้ ให้มันแก่ช้าๆไม่ให้มันเจ็บให้มันป่วยก็บอกไม่ได้ อันนี้คือความที่มันบังคับบัญชาไม่ได้ เขาเรียกว่าอนัตตานั่นแหละ นะตัวเวทนาก็เหมือนกัน ตอนนี้ก็ความรู้สึกต่างๆ ความยินดียินร้ายความสุขทุกข์เฉยๆ ต่างๆที่ปรากฏขึ้นอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของเขา ก็เกิดเองดับเอง มีเหตุเขาก็เกิดหมดเหตุเขาก็ดับ เราจะไปบังคับบัญชาก็ไม่ได้ แล้วแต่วิบากที่มันจะมาสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหรอก เราสร้างวิบากอะไรเอาไว้ มันก็ได้รับผลของสิ่งนั้น การที่เราเข้าใจว่าทำกรรมใด ได้รับสิ่งนั้นอันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ แต่ว่าที่ถูกต้องก็คือว่าทำกรรมใด ได้รับผลของสิ่งนั้นอันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ ซึ่งสองคำนี้ใกล้กันนะ เพราะเราต้องแยกให้ออก ถ้าเราคิดว่าทำกรรมใดจะได้รับอย่างนั้นอย่างเงี้ย แสดงว่าเป็น พวกที่เห็นว่ามันเที่ยง อย่างเราตบยุงเนี่ย เราก็คิดว่ายุงมันต้องมาตบเรา แล้วก็ต้องเกิดเป็นยุงให้เขาตบอย่างเนี้ยก็แสดงว่ามันเที่ยงเห็นไหม อันนี้นี่ไม่ใช่หลักคำสอนนะ แต่ว่าผลที่เราจะได้รับจากการตบยุงนั่นแหละ อาจจะเป็นเวทนาอย่างอื่นอย่างนี้นะ อาจจะเดินไปเตะก้อนหินอะไรสะดุดตอไม้ล้มอย่างนี้ก็เหมือนกัน อันนั้นเป็นวิบากที่เราจะพึงได้รับทางขันธ์ อันมันก็ส่งผลทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา เราจึงเลือกไม่ได้ว่าเราจะได้เห็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ซึ่งก็สรุปลงสองอย่างก็คือสิ่งที่ดีกับไม่ดี สิ่งดีก็พาให้เรายินดี สิ่งไม่ดีก็พาให้เรายินร้ายนะมีอยู่สองอย่างนี่แหละ อย่างที่สามก็คือสิ่งที่เป็นกลางๆ ที่ว่าทั้งไม่ใช่ทั้งดีแล้วก็ทั้งไม่ดี เป็นกลางๆของมันอย่างนั้น ฉะนั้นนี่ บางทีเราอาจจะเห็นรูปที่ไม่ดีบ้างดีบ้าง ก็ ให้เข้าใจว่าอันนี้ก็คือวิบาก ที่ตาเราเห็นรูปอย่างนั้น บางทีเราอาจจะถูกคนด่าอย่างเนี้ยอยู่เฉยๆเนี่ยก็ถูกด่า ก็เพิ่งเข้าใจว่าอันนั้นน่ะหูมันรับวิบากนะ หูได้รับวิบากจิตมันก็ได้รับวิบากโดยมันรู้เสียงของคนด่า แต่บางทีตรงกันข้ามคนสรรเสริญอย่างนี้ก็แสดงว่ามันก็ได้รับวิบากในส่วนดี มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละจมูกลิ้นกายใจก็คล้ายๆกัน นะ ที่กลิ่นหอมบ้างเหม็นบ้าง ร่างกายก็ได้รับความพอใจบ้างไม่พอใจบ้างอาจจะถูกยุงกัด อาจจะถูกแสงแดดร้อนอาจจะได้นอนห้องแอร์เย็นๆนะ ก็แล้วแต่วิบากดีวิบากชั่ว ที่มันกำลังส่งผลอยู่ หรือว่าจิตใจก็เหมือนกัน อาจจะมีเรื่องราวให้ทุกข์ใจหรือว่าให้สุขใจบ้าง ก็ให้เราพึงเข้าใจว่าอ๋ออันนี้คือกระบวนการของความทุกข์นะ ที่มันเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้มันเป็นอนัตตามันไปบังคับบัญชาไม่ได้ ว่าจะให้เกิดหรือไม่เกิด นะมันไม่เที่ยงนั่นแหละมันอยากจะเกิดมันก็เกิดนะ มันเป็นทุกข์ก็คือมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ เพราะสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปของมันเองงั้น ก็เกิดสลับสับเปลี่ยนอยู่อย่างนี้แหละทั้งวัน อันนี้คือการเรียนรู้ธรรมะของจริง ยิ่งเรามาอยู่กันลำบากลำบากอย่างนี้ก็จะเห็นความทุกข์ที่มันประเดประดังเข้ามา ความทุกข์เหล่านี้ก็เป็นของจริง เป็นของจริงที่มันปรากฏขึ้น อาจจะเหน็ดเหนื่อยอาจจะไม่ค่อยสะดวกสบาย อาจจะ ไม่ได้เห็นสิ่งที่มันเจริญหูเจริญตา แต่ว่า อันนั้นคือ วิบากที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ยอมรับวิบากแล้วก็ไม่ไปสร้างเหตุให้เกิดกรรมต่อ ไม่ไปคิดแต่ง ปรุงต่อ กับสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์นะ ดังนั้นเราก็จะทุกข์กับ รูปที่เห็นนะซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวกับตารูปนะมันก็เป็นกามวัตถุเป็นวัตถุเฉยๆนี่แหละ ถ้ามีกามเข้าไปก็เป็นกามวัตถุเป็นวัตถุอันก่อให้เกิดกามขึ้นมาแค่นั้นเอง แต่ถ้า ไม่ไปวุ่นวายกับมันมันก็เป็นแค่วัตถุอย่างหนึ่ง นะ เสียงที่ได้ยิน จมูกที่ได้กลิ่นลิ้นที่สัมผัสรสอย่างนี้ก็จะคล้ายๆกัน งั้นเราก็พึงเรียนรู้กับสิ่งเหล่านั้นแหละ นะพึงรับรู้มันแล้วก็เห็นมัน ไม่ต้องวุ่นวายกับมันแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปแก้ไขจัดการด้วย ไม่ต้องคิดเข้าไปแก้ว่ามันทุกข์นะเนี่ยจะแก้มันยังไงวะเนี่ย หรือว่ามีความอยากอย่างนี้จะละตัณหาได้ยังไงนะ ก็ไปนั่งวิธีการคิดหาแก้อยู่ เราก็ไม่ทำอะไรก็แค่มัน อาศัยขันธ์ห้าเกิดนะอาศัยร่างกายจิตใจนี้เกิด แล้วก็ดูมันแค่นั้นเองนะดูว่ามันเกิดมันดับยังไง อาศัยอะไรเกิดจะเกิดมันตั้งอยู่ยังไงมันดับมันดับไปยังไงอย่างนี้ ก็นั่นคือการที่เรามีปัญญาเข้าไปศึกษาเรียนรู้ ในกระบวนการทำงานของขันธ์ห้ากับทุกข์ที่มันมากระทบ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถ้าเรารู้มันก็เป็นอริยสัจสี่ ตัวข้อมรรคข้อนิโรธที่มันทำงาน ถ้าไม่รู้ก็เป็นตัวอริยสัจสี่ตัวทุกข์สมุทัยที่มันทำงานแค่นั้นเอง ดังนั้นนี่มันจึงเป็นสิ่งที่ให้จิตเราได้เรียนรู้ให้เกิดความแคล่วคล่องชำนิชำนาญ รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไร อะไรมันเป็นทุกข์อะไรมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรมันเป็นการดับทุกข์ อะไรมันเป็นวิธีการให้เรานั้นดับทุกข์ได้ ถ้าเรารู้อย่างนี้ได้ ก็จะไม่วุ่นวายแล้วทีนี้นะจะอยู่ยังไงจะกินยังไง จะนอนยังไงจะทำอะไรยังไงจะไม่ทำอะไรยังไงก็อยู่ได้สบายมากนะ ก็ใจเรามันไม่ว่าง ถ้าใจให้มันว่างมันก็พาให้เราหลง กิเลสมันก็มาชักชวนเราออกนอกลู่นอกทาง ให้เราหลงทางไปเป็นมันนะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันครอบงำ คลองใจเรามานาน มาหลายภพหลายชาติเลย ถ้าเราก็ต้องค่อยๆขูดขัดเกลาอย่างนี้แหละเข้าไป เรียนรู้กระบวนการแก้ทุกข์ของตัวเองให้ได้ ตั้งจิตตั้งเป้าหมายเราเอาไว้อย่างนั้น ว่าเราต้องให้เห็นแจ้ง ซึ่งความทุกข์อย่างนี้ถ้าเห็นแจ้งแล้วว่าขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์อย่างนี้ พอเราเห็นแจ้งแล้วนี่ มันก็จะมีแต่ความทุกข์แต่ว่ามันไม่มีที่ตั้งของความทุกข์ขึ้นมา เพราะจิตมันไม่ได้ไปหมายมั่นยึดมั่นว่ากายใจนี่เป็นของเรานะ แต่จะให้ได้อย่างนี้นี่ก็ต้องอดทนนะมีความภาคเพียร มีความตระหนักรู้ที่มันต่อเนื่อง มีสติตื่นรู้ที่มันต่อเนื่อง พอเราตื่นรู้บ่อยๆบ่อยๆไม่อะไรไม่ลำลี้ลำไลกับอะไรต่างๆนี่ มันเลยเป็นเรื่องง่าย ชีวิตของเราเนี่ยมันง่ายอย่าทำให้มันยาก ที่มันยากเพราะว่าเราไปทำให้มันยากแค่นั้นเองนะ อันนั้นก็ฝากพวกเราเอาไว้เนาะ เดี๋ยวสวดมนต์ทำวัดกัน